มบอยไหมเนี่ยดูดิ
ต้องลามเราเพชรบุรีนี่แหละ
บิลลี่บอยเหรอ
เพชรบุรีบ้านและสุขภัณฑ์น่ะอยู่หัวสะพาน
เมื่อตอนนี้ได้กินแบบ
บุรี
ก๋วยจั๊บหรือไม่ก็เกาเหลาแบบร้อนๆนั่นจะอร่อยนะ
ใครมีเลือดหญิงอ่ะขอ
เกาเหลา
เลือดหญิงให้ผมไปดิ
เกาเหลาที่อะไรเวลานี้มึงมาหิวอะไรตอนนี้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแป้งไม่
ไหนกดให้ตอนนั้นมีคนกดให้
นี่ครับยังไม่มีครับ
หิว
ต้มมาม่าแป้งต้มมาม่า
ไอ้สัตว์หิวกินข้าวถ้าห้าวก็กินตีนะครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอรักชายหน่อยครับพี่
อยากกินข้าวผ่านทูบบ้าง
มีใครมีป่าชายไหมครับ
มีครับ
มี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 
เออปอกดเลยปอกดให้มันด้วยมึงวิ่งไปใกล้ๆ
ผมกดแล้วผมกดแล้วผมกดแล้ว
เออดีดีดีเฮ้ยกูก็ไม่มีว่ะกดให้กูบ้างดิ
ไอ้คนเนียนเนียน
กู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 กิมกิมกูนี่นี่นี่
อะไร
แยกหมอเลยแยกหมอเลย
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยยาป่าหมดเลยสัตว์
กดเหี้ย
เอ้ยกูไม่มีเลิฟเลิฟหญิงเลิฟชาย
หิวดิน้องๆ
โอ้ยสัตว์
น้องๆหิวน้องๆ
โอ้โหผู้ชาย
ให้มึงหมดแล้ว
ตั้งนานทำที่อะไรอยู่
ไอ้เหี้ยฮิวเสร็จแล้ววิ่งกระจายโตเลย
เดี๋ยวจะวิ่งไปป่าป่าไผ่แล้ว
เฮ้ยลาซาด้าไอ้สัตว์ยึดแม่
ลาซาด้า
ครับพี่
ลาซาด้า
อ่ะฮิวไว้ก่อนฮิวไว้ก่อนรอรอรอตาย
ไหนวะเนี่ยลาซาด้า
เนี่ยผมลืมแลกไปคัมภีร์
ท็อปท็อปได้ยาป่าป่ะท็อป
ได้มีแล้วมีแล้ว
ไปไปไปตีป้านแรกก่อนเอววิ่งไปตีป้านแรกเอวอย่าเพิ่งกันเดี๋ยวกูกันมึงให้มึงอยู่กาขวา
ท็อปท็อปไม่โอ้จะชวนท็อปอยู่วงแดงหน่อย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยนัดเดียว
บวกสิบสองไอ้
โอ้ยเหี้ยมันทำไมมันยืนฟรีข้างหลังจังวะไม่เข้าใจ
กูยิงเขาก่อนเลยนะเหี้ยแม่แต่เขายิงแรงกว่าเหี้ยเอ้ยโคตรสมเพชเลย
ปักปิดปักปิดมาก
สัตว์ใครแม่งไล่ยิงกูวะ
โอ้ยแค่เดินก็ตายได้
ตายหมดแล้วเหี้ยตายหมดแล้วแปลว่านี้
หมายถึงมันเราไปมันมันเลยเรา
ปันปัน
ไอ้เหี้ยยาสู้
อ๋อเสียครับ
เชียบ
What the fuck เฮ้ย
ไม่ทันได้กด
เป็น damage แปะ
เอาเฮ้ยมึงเอาปั้นเลยกูยิงคนให้อยู่เบอร์กอนดิเบอร์กอนดิ
ไอ้ยังไงนะ
เบอร์กอนบักวิ่งไอ้สัส
แปะ
แปะไอ้เจ้าหญิงไอ้คันยินโง่
ไอ้จบปั้นเลยจบปั้นเลยจบปั้นเลยเฮียจบปั้นเลย
จบปั้นเลย
มันต้องขนาดนั้นเหรอวะ
เออเอาเลย
เหี้ยเลย
อันนี้เดียวเอาดีเอาเอาดีพี่
พูดจริงปะเนี่ย
โดดใส่อ่ะจบได้อยู่แล้ว ถ้าจะจบอ่ะ
อันนี้เฮ้ยอย่าให้ธนูฟรีกูไอ้โฟนฟรีกูนั่นไง
พวก damage ไม่ลง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโพยิงฟรีทีละตัวเลยสัตว์
กลับมาตีปั้น
ให้กูเล่นปั้นมึงก็ต้องเล่นธนู
กลับมาตีปั้นในบ้านมีตัวด้วยกลับมาตีปั้น
นูนูนูสกินละ
ไอสัตว์
เข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านละไอพินเข้าไปใน
ไอพีนี่นั่นวิ่งไปถึงปลาไผ่แล้วไอ้เหี้ย
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งมาเตะกูเลย
เอาเหี้ยไปสรุปยังไงจะเล่นปั้นมันไหม
ไปบ้านดิ
เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นพูดเล่น
ไอ้เหี้ยกูวิ่งใส่ปั้นก็ยาวยาว
ไอ้เหี้ยหมัดอะขายมีย้ายประตูไปเลย
เคลียร์ยัง
แอะแอะ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
รอยยิ้มนี่ยันแม่วิ่งมาเตะกูไอ้สัตว์
วงแดงหน่อยวงแดงหน่อย
ไอ้เหี้ยเราไม่เราไม่
แพ้เลยสัตว์
เล่น
กูยิงปั้นทีหนึ่งกูตายยิงปั้นทีหนึ่งก็ตาย
เอาปั้นดีเอาปั้นดีเออเกิดมาเถอะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้
ปั้นมาแล้วนี่หว่าแป๊บแป๊บ
ยิงปั้นแล้วก็ตายไปเพื่อน
ประดับกูใส่ในหนูไว้จะได้กดแล้วนะชาติเนี่ยกูว่า
ตีปั้นตีปั้น
สกิดรักดิไอ้ป๋อสกิดรักนั่นไง
ตาย
ยอดนักสู้
ขู่แทงกูสามหมื่นเลยไอ้เหี้ย
อือหือไอ้ส้นตีน
โอ้โหสกิดรักแม่งยิงอย่างสวยช็อตนี้
สวยพรสวยพรล็อกไว้แป๊บนึง
เวนเออนินหลุด
ปั้นยังไม่มีใครตีนะ
อื้อหือ
หมัดไปแล้วเหรอ
ใคร
หมัดไปแล้วเหรอ
ใครครับ
ไอ้ขอที่
หมัดไปแล้วเหรอ
ตายโมเลยแม่ง
อืม
รถกอบมันรถกอบมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยโหหน่อย
ตายแล้วตายแล้วหายไปแล้วปั๊บ
อ้ออีเหี้ย
ลาซาด้านอนไปแล้ว
สวย
โอ้ย
โอ้เอาอีกแล้วครับ
กูตีมันนะเมื่อกี้กูไม่สะท้อนนะแต่คนอื่นยิงแต่คนอื่นยิงสะท้อน
ไปไหน
คนเราเยอะกว่า
ยอดยอด
เล่นกองแบบนี้เดี๋ยวก็แพ้นะเดี๋ยวบอก
กูต้อง นั่นไง
ห่างตั้งสามอันนี้แล้วนะสามพันแล้วนะ
ฮัลโหล
มันนำสามพันตอนนั้น
เราไม่ได้เข้าบ้านมันไง
ก็เล่นกองกันอยู่หน้าบ้านไง ไม่มีประโยชน์
ไปดิเอามันก็จัดปุย
ไปดิ
จัดปุย
ไปดิ
ไปดิก็ถล่มบ้างดิ
แวบ
ถล่มมันบ้างดิ
นั่นไงกูจะเข้าได้ไหม
ได้
พลาดวะ
เมื่อกี้ก็ยังไปเลย ไปเลยเนี่ยเนี่ยตีปั้นเสร็จแล้วไป
ไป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 
คือเอาง่ายคือร่วมมือร่วมใจกันเข้าบอมบ้านมัน
เอาแต่กูโดนทุกอย่างเต็มหัวไปหมดเลย
ไปไป
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
ไปต่อไปต่อไปต่อมาเยอะมาเยอะ
ไม่ได้แก้กูหรอก
เยอะเยอะไอ้เหี้ย
เออเออไอ้บังนี้อ่ะบังไปหมดเลย
เอาไปไอ้เหี้ย
เอาดิเอาแต่วิ่งใส่กูเต็มเลย
เอางี้ไงพี่คือไปถึงหน้าบ้านปุ๊บกูจะพิดให้ยิงให้กูที
มาดีน้อง
ตรงหน้าบันไดมัน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ไอ้ไอ้
เป็นไงแป้ง
อุ้ยมึงรู้แสงธรรมดิ
ได้
อะไรของมันวะแสงธรรมวะอะไรวะ
ค่ะ
โอ้ยเห็นไหมมันจะติดมันอยู่ตัวนึงกูถึงบอกไง
ยังไม่เสร็จ
มายิง
ทำแดง
โถมเข้าไปดิโถมเข้าไปเลยหมัดมันล็อกไม่ทันตัวหรอก
เสร็จแล้ว
เนี่ยผมเลย
หมัดอ่ะมันล็อกไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยดูดีออแต่อยู่ข้างในมันล็อกกูไอ้เหี้ย
โอ้ย
สัตว์มันมันเลยออแต่มาหากูได้ไงวะนะ
รักยิงฟรีเออตบวิ่งไปแล้ว
ไม่ได้ว่ะโดนลุม
นินเข้าบ้านนะ
ไปเลยเนี่ยหมัดตัวหนึ่งมันมาบ้านแล้วละมันมาหน้าบ้านแล้วนะ
แป้งอยู่ไหนแป้งแป้งยกแขนแป้ง
ตายแปบ
เฮ้ยปลาขวิดมาคนรีบเกิดเร็ว
โอเค
คนรีบเกินเลย
มาไหนอะ ในบ้านใช่ไหมถึงไง
ตายแล้วมึงไปตีปั้นเลยโซ่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับมาปั้นจะแต่งแล้ว
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ไปเลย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 
แอแอเข้าไป
ไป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 แป้งระวังหลุด
นะคะแชมเปญแชมเปญเข้าบ้าน
คนคนเข้าบ้านแล้ว
โอ้ย
แชมเปญตายตาย
นั่นไง
ที่กูไม่สะท้อนเลยเป็นไร
ไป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 มาเยอะมาเยอะมาเยอะติดลัก
เหมือนวิ่งเหมือนวิ่งไปแจกแม่งแม่งบัว
มาทด้า
เหี้ยไฟจะดับ
เข้าเลยเข้าเลยมาดิมามาอย่า
โอ้สะท้อนไอ้บังเฮีย
ว่าเนี่ย
เออไปต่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 อบันได
เว้ย
เข้าดิเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไป
ไอ้เหี้ยเออ
ดีเข้าบ้าน
โอ้ยเหี้ยถึงน้ำแดงกูร่วงแล้ว
หัวหน้าเพื่อให้เพื่อนเขาไปได้
เออ
ใช่ไหมอ่ะโอเคโอเคไม่เสีย
มาชิเข้าบ้าน
ไม่เกิด
เอาแต่คุมกูด้วยเอาหมัดที่มัน
ยากิเฮียยากิเอาหน่อยเว้ยยากิเอาหน่อยเว้ยยากิ
ไปเอาไปเอาไป
เอาอะไรอ่ะ
ตีปั้นมาตีปั้นมาตีปั้นมาตีปั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวไป
เออเอาอีกถึงเอาอีสัตว์โอ้ยเหี้ยธนูในบ้านตัวนี้
มันมาแล้ว
ไม่ได้เมื่อกี้
เออ
เฮ้ยไอ้ด่าวิ่งมาว่ะไอ้ไอ้หมัดวิ่งมาว่ะ
ไอ้หมัดอะเอามันดิ
เออไอ้เหี้ยหมัดมันเออหมัดมันเออ
มันเปิดประตูบ้านให้มันเปิดประตูบ้านเรา
แอะอยู่ป่าไผ่ล่างนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีแอะแอะ
เออโห
เอาแต่ทางนี้เอาแต่เอาแต่ทางนี้เพื่อน
ในบ้านนะในบ้าน
เหี้ยกูไม่น่ามาเสียเวลากับไอ้ฮันโง่นี่เลยไม่ใช่ดีโง่นี่
ไส้ขาดเลยสัตว์เมื่อกี้โดนบีแทงสองตัวพร้อมกันเฮียในบ้านมีตัวปะ
หมดแล้วหมด
ไม่มีแล้ว
เคเคลียร์สวยหมอเกิด
หน้าบ้านเอ้ยวงแดงวงแดงเต็มเลย
นี่ไงกูตายต่อหน้าต่อตายคนเลยสัตว์
วงแดง
คนมึงต่อยพินก่อนนี้อ่ะมึงไม่โดนท้องพินตายหรอกไอ้สัตว์หมัดอ่ะ
แอะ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 
ห่างพันนิดนิด
ในบ้านมีตัวนะเว้ยในบ้านมีตัวนะเว้ย
ปั่นปั่นปั่น
ไม่มีนี่หว่ากูเอ๋อเฮียอะไรเนี่ย
กูเล่ากูเล่ากูเล่า
เบนซ์เบนซ์วิ่งไปเลยเบนซ์
โอ้ยเหี้ยมึงจะไม่หลบให้กูสักหน่อยเหรอวะไอ้ส้นตีนเนอะ
ไอ้เหี้ยหันเหี้ยนี่วิ่งมาถึงเตะ
เดี๋ยวเอาหมอเอาหมอกลับมานิดนึง
ได้พี่
หมอมันไกลไปหน่อย
สวยพ้น
สมาชิกอุ้ยตายเลย
กระถางถึงปะ
ถึงถึง
โอ้โหเย็ดแม่หยุดฟันกู
ไอ้ครับบ้านอุ้ย
แอะแอะ
ปั๊บหันมาทางนี้เห็นว่าปั๊บปั๊บ
เออเห็นแล้ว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 
มันติดบวกสิบสองปั๊บเออสวยมากเพื่อนรัก
เหี้ยแก้กูหมดเออมันโดนนี่แหละคนไม่โดนหรอก
เฮีย โทสะไอ้สัตว์ปั้นนี้ปั้นนี้ปั้นเกิดกูยิงอยู่ไอ้หมัดมาแล้วปั๊บไอ้หมัดมาแล้ว
โอ้ตายสิบแปด
มาล็อกกูแล้วปั๊บ
เอาดิเอามันดิ
ยากี้
ช่วยอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงอยู่ช่วยอยู่
สองเก้า
อยู่ ตายแล้วตายยังวะยังเว้ย
ดูที่นี่วิ่งตรงมาหากูเลยอะ
ควิดยังไม่ตาย
กินรักก็กินรัก
เอ้ยอุ้ย
อื
อ้าวเฮีย
เออเอาแม่งหน่อย
ไม่ใช่พิษน่ะ
หน่อไม้หน่อไม้รอยยิ้มรอยยิ้มนั่นแหละ
ไปต่อครับไปต่อครับ
ไปต่อปั๊บ
มาแล้วครับ
ตามปั๊บนี่แหละวะ
ครับแต่ผมมาแล้วครับกินรัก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 
ปั้น
คนเดินออกไปก็เดินออกไปนิดนึงก็ดีนะ
ปั้นปั้นเกิดมึงบอกด้วยไอเอล
มันเกิดมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
ไอ้
ตีปั้นตีปั้น
เตะอยู่เตะอยู่
มัดมัดมัด
เอาแต่เอา
ตาย
เวงปึ่ง
โอ้โห
ปั้นเกิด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 
ลาซาด้าช้อปปี้ลาซาด้าช้อปปี้วงฟ้าเบนซ์เออ
ไอ้เฮียคูณสองแล้วแม่งตายก่อนไอ้สัตว์
ไปเลยไปเลยปั้นจะแตกแล้วไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย
ไปโฮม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 
ไอ้สกิดรักสกิดรัก
ยิงอยู่ไอเบนซ์เห็นว่าสกิดรักอ่ะ
เห็น
นี่ไงเลยผสมดีสัตว์
ไม่ทำไม่ทำมันไม่ทำมันแตกฆ่าเองไอ้สัตว์
โซ่หันหลังมาช่วยกูหน่อยวงวงฟ้า
แอร์เข้าแอร์เข้าบ้านแอร์เข้าบ้าน
โดนโดนล็อกระยะ
ตัวเดียวตัวเดียว
โดนล็อกระยะโดนล็อกระยะตาย
บอลแกงใจไว้เอาแล้วหลายสัตว์
นิดเดียวนิดเดียว
ไปแล้ว
เดียวเว้ย
เวลาเยอะเวลาเยอะเวลาเยอะ
ไอ้ไอ้
ไว้ข้าง
เบอร์กอสเบอร์กอส
เอ อเออเออ
ตึ๊กตึ๊ก
ยอดยอด
ไอ้เหี้ยนี่ชอบบานฟ้าใส่กู
กูเองยอดกูเอง
ปั้นปั้นปั้นมิโกมิโก
เออเออตามผมระดับว่ะ
สกิลลักสกิลลักเอาหน่อย
นี่ไงถึงจะได้ตีหมอแม่งไว้สัตว์
ตีปั้นตีปั้นปั้นเกิด
ตีปั้นเกิดตีปั้นเกิดตีปั้น
ปั้นเกิดบอกด้วยไอ้สัตว์
มันยี่สิบเปอร์เซ็นต์กินเข้าบ้าน
กำวิ่งไปเลยนะ
มา
แอร์มาแอร์มาแอร์มา
เอาแอร์ก่อนพลเอาเหี้ยพลเอาสมาธิกูเอาสมาธิกันนั้นพลบอกแอร์แอร์แอร์กูกูไปด้วย
โอ้ยเฮีย
ไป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 ต่อ
อีสอง
แอร์ตาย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 
เฮ้ยเฮีย
เป็นเออสวย
ทำไมมันดีเลย
โอ้ไอ้เหี้ย
ทำไมบัฟตีไวกูดีเลย
โอ้ยตายก่อนอ่ะ
สวย
เข้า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 พันเดียวเอง
กินเข้าบ้าน
เอาเลยเขาเลยบ้านมันเต็ม
พันแล้ว
แกแล้วยากิ
ตายกินตาย
ขอบคุณครับ
โอเค
โอ้แป๊บมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
หมัดไปดีนอนไปดี
ปั้นเกิดปั้นเกิดไอ้เหี้ย
อยู่
เฮียอะไรสัตว์
ปั้นเกิดไอ้พวกอยู่หน้าบ้านไอ้พวกอยู่ในบ้านวิ่งมาตี
เออใคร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 ตายไว้ในบ้านก่อน
ตีให้อยู่
อยู่บ้านมันอยู่
สามร้อยสามร้อยแต้มสามร้อย
ตายตาย
อีนี่เข้าอีอีคอร์สเข้าในบ้าน
โอ้
โอเคบท
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยในบ้านอ่ะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ตายแล้วค่อยกลับมาตายแล้วค่อยกลับมา
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออตายแล้วมา
ไอ้โตไอ้โตเห็นกูว่าไอ้โต
ไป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 
ปั้นแตกปั้นแตกปั้นแตก
เก็บปั้นมันก่อนเก็บปั้นมันเก็บปั้นมัน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยมันล็อกกูอยู่
สมเลยสมเลย
อุ้ยตุย
มันเกิดไหม
เอ้ย
ยัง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 
ไอ้เหี้ยปักปิดแทงกูไอ้สัส
กูยิงดินก่อนสวย
โอ้ยเหี้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
บ้านตายแล้ววิ่งกลับ
โอ้ยมันล็อกสองตัวไอ้ซัด
ใจเย็นใจเย็นเอ้ยในบ้านมีตัววาหมอตาย
เยอะเยอะในบ้านเยอะ
บ้านเรา
กำลังกำลังกลับ
ไล่มันไปไล่มันไปมิโกะมิโกะมาอีก
เดี๋ยวหมอไปยืนตรงนี้หน่อยมันไกลไป
ได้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 เดี๋ยวถอยให้
แต้มเท่าแต้มเท่า
แต้มเท่าไว้
บ้านเกิดป้าบ้านเกิดป้าบ้านเกิดบอกด้วย
เกิดอยู่กำลังตี
บ้านเกิด
ปั้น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 
ลองหมอเลยนะลองหมอเลยนะ
มันมันตีปั้นเสร็จแล้วโอ้โหอย่างนัวเฮีย
นัวเลยตรงนี้
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเห็นกูเปล่า
ตีกูก่อน
โอเคโอเค
อะไรจะแก้ให้ออแต่เนี่ยตาย
เยี่ยไม่ทันว่ะ
บ้านแตกแล้ว
เออ
ระวังระวังไม่โกะจะกี่
แอเข้าบ้าน
คุมอยู่คุมคุมปั้นอยู่คุมปั้นอยู่
ไปไปไป
เอเลยกูเอาอยู่
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
เยี่ยมมากคน
แม่ทัพมันวิ่งมาตายเรื่อย
เอายิ้ม
โอ้ยขาดไม่พิษนะ
ไอเอาเอาหมอมากองไว้ตรงกระถาง
กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ตัวเลย
เก็บเล่นดีบัฟให้แล้วกันไม่ไหวแล้ว
ย้ายหมอหน่อยไอคนที่
สองร้อยสองร้อย
ตรงที่เกิดอ่ะ
เอ๊ะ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 
ขยับกันออกหน่อย
อ่ะมา
หมอกระจายกระจายหน่อยนะ
หมอกระจายหน่อย
โอ้โหกองกระถางอยู่สี่ตัวเมื่อกี้
ๆโหกูติดบวกสิบสองนี่
โอ้ยระเบิด
สะกิดนะสะกิดละ
โอ้ย
ยิงตรงกระถาง
บังไป
กูเล่นดีบัฟอ่ะป้องกันกู
ช่วยชาวบ้านช่วยชาวบ้านหน่อยดิ
รัก
เดี๋ยวฟัง
รักองแดงครับ
กูเองไอ้สัตว์
อือเหี้ยระวัง
ตาย
ไอ้เหี้ยมันระเบิด
ตีอยู่พ้นตีอยู่พ้นล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
กูยอดนะกูยอดนะ
เออมึงเอาหน่อไม้ด้วยกูจริงให้ละไอพินนี่
ตายตายตายหมดตายหมดตายหมด
สมาชิกสมาชิกในบ้าน
สมาชิกในบ้าน
ตายหมดน้ำอยู่เข้าบ้านหน่อยเข้าบ้านหน่อยน้ำอยู่
ไม่เข้าไม่เข้าตีตรงนี้ก่อนตีตรงนี้หมดก่อน
สมาชิก
จ่าพร้อมกันจ่าจ่าพร้อมกัน
ไอ้หมัดหลุดหมัดหลุดหมัด
แอเข้าบ้านแอเข้าบ้านแอเข้าบ้าน
อือ
เอาโน้
ตาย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 แล้ว
เอายอดหน่อยเอายอดหน่อย
เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
ดีบัฟให้ดีบัฟให้ดีบัฟให้
สวยสวยตายยอดตาย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่ไม่ต้องเกิดหมอแล้วนะไม่ต้องเกิดหมอนะ
เกิดแล้วไม่เกิดแล้ว
ทันทันเออไม่ต้องเกิด
กระบี่กระบี่เอากระบี่กระบี่กูพี่ได้แล้ว
เฮ้ยรอยยิ้มรอยยิ้ม
ไม่ตายไม่ต้องเกิดนะ
นี่นี่นี่
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยสมาชิก
เข้าบ้านเข้าบ้านไปแล้ว
สมาชิกอยู่ล่างฮัลโหลสมาชิกอยู่ล่างฮัลโหล
เออกำลังเดินไป
โอเคโอเค
ไหน
สมาชิกอยู่ล่าง
แกแล้วแกแล้ว
สมาชิกอยู่ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล่างไอ้สัตว์
ยกแขนเร็ว
ไม่ได้
ตีกันเสียงตีกันเย็นเย็น
เอาอีก
จะคูณใครสัตว์
โอเคโอเคโอเค
โอเคหมดหมดหมด
น่าต้องเกิดหมอแล้วมั้ง
มึงกลับมาบันไดมึงกลับมาบันไดมึงกลับมาบันได
เอาไว้เหี้ย
มึง
หน้าบ้านเราไอ้ยอดกับไอ้แสงธรรม
หน้าบ้านหน่อยหน้าบ้าน
เฮ้ยมึงเห็นแม่ทัพว่าแม่ทัพวิ่งมาแจกแล้วเอาดิ
โดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว
เฮ้ยหน้าหน้าพื้นที่อย่างเยอะตอนนี้
สามร้อยเอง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 
สามร้อยสามร้อยดี
หน้าบ้านธนูยิงลงมาหน่อย
ทำเหมือนเดิม
มันจะถมนะมันจะถมนี่
มันโถมแน่นอนรอแม่งบ้านนะมาแล้วมาแล้วเอ๊ะเอ๊ะมาแล้ว
ผลสวย
ตาย
เฮ้ยปั้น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 ก่อนเลยปั้นก่อนเลย
แป๊บแป๊บกูรอข้างกูรอข้างอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่
กูทำข้างอยู่
เอื้อไอ้เหี้ยต
โอ้ยนั่นว่าแล้วไงสักกูใส่โยกหนี
โอ้ยเฮียโดน
แดงหายแดง
เฮ้ยหมอหมอหมอมัน auto เกิดหมอมันต้อง auto เกิดเอาวิ่งหนีหน่อย
ไม่ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิด
ไม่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 มันเกิดเองมันเกิดเอง
นาทีเออถ้าถ้าใครเกิดก็วิ่งหนีเลย
มันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
เอ๊ะเอ๊ะเอาเอ๊ะก่อน
พลพลพลถ้าถ้าถ้าตัววิ่งมาเยอะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
หัวดาวด้วยมึงเอาหัวดาวเป็นหลักไอ้เหี้ย
ดาว
ไอ้เหี้ยดูคะแนนนี้เอาปั้นเอาปั้นเหี้ยนี้ทันดิห้าร้อยคะแนนเร็ว
สมาชิกเข้าบ้าน
ตายตายปั้นแตก
เออ
ได้อีกห้าร้อย
เฮ้ยกูเคลียร์คนตรงนี้หมดเลยว่ะโคตรสวยเลย
แอเข้าบ้าน
ไอ้เหี้ยเราโดน
สามร้อย
เอาให้เอาให้ได้
กูเคลียร์คนกูเคลียร์คนตรงปั้น
น้ำสามร้อยน้ำสามร้อยน้ำสามร้อย
ปั๊บอย่าตายปั๊บ
อ๋อ
วิสุดท้าย
ตั้งรับตั้งรับตั้งรับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วหวดหวดหวดสมาชิกมา
ล็อกล็อกแล้ว
เยี่ยม
อะไรนะ
ชนะก็ชนะชนะ
แล้ว
ชนะแล้วโอ้ยสุดยอดสุดยอดผมเหนื่อยชิบหาย
ที่สกอร์
มึงจะเอาเหี้ยอะไรมาห้ามลูกธนูสกิดรักไม่ให้ฆ่ากูตอนที่มีข้างเลย
โอ้
ยังเดือดที่นี่ขัด
เออก็จริงอ่ะคือแผนนี้ใช้ได้วิ่งแบบให้มันเสียสมาธิ
มันมีหน้าที่ที่ต้องทำ